ตามน้องแซลมอนมานะคะ น้องแซลมอนพาเข้าสวน มาชม ต้นไม้ใบหญ้าในสวนนะคะ ฝนตกตลอดตกทุกวัน ดูสายบัวงามๆนะคะ สวยงามมาก น้องแซลมอนก็ดึงยายหน้าดูเลย จะพายายไปล้มที่ไหนอะลูก แฉะๆลื่นๆเนี่ย พาทุกคนมาชมบรรยากาศในสวนนะคะ สงสัยจะปลายฝนแล้วแหละ จูงไปนี่ดึงตลอด น้องแซลมอน เสียงนก นี่ต้นดอกแค มีดอกแล้วดอกแค แต่ยังไม่พอกิน ร่วงหล่นตรงเนี้ย ดอกแค น้ำก็เริ่มไหลมาเรื่อยๆ ชมบรรยากาศบ้านนอกบ้านนานะคะ น้องแซลมอนก็จะวิ่งไปหาถนนนั่นแหละม่อนอะชอบชอบถนน ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้ว แต่ฝนก็ยังไม่หยุด นี่ก็มืดมาอีกแล้วเนาะ ฝนมืดมาอีกแล้ว ข้าวก็ล้มจมน้ำ ฝนดีตอนปลาย น้ำก็ยังไม่แห้ง ข้าวก็ดีเกี่ยว คุณน้องแซลมอนจะจี้เหรอลูก น้องแซลมอนจะจี้กลางถนน โอ้ย เดินมาตั้งไกล ชมบรรยากาศนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝน มากับน้องแซลมอน มอน ดอกบัวยายเงิน เป็นดอกไปหลายรุ่นแล้วแต่ยังไม่เคยได้เอาไปกินเลย ทีนี้จะแพร่พันธุ์ เต็มคลอง ไม่เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยละ จะมันเหนื่อยแล้วเหรอลูก เหนื่อยแล้วรถใครมา รถใครมานุ รถลุงมา รถลุงมา เก่งด้วยนะ วังหนีบนะ วังรถหนีบ ไม่ถูกกันเลยนะกับลุงอะ มัน นี่ก็เห่าแบ๊ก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 
เฮ้ย เฮ้ย เงียบเลยนะเวลาอย่างเงี้ย